สวัสดีครับ ร้ายสาระมาแล้ว วันนี้ก็อ่า วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ เราเปลี่ยนแนว <laughs> เปลี่ยนแนวดีกว่า เพราะว่า อ่า เช่าพระมาเงี้ย เออ นี่ เช่าพระมาเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นที่ไหน เออแต่พิมพ์ดูแปลกดี นะฮะ พิมพ์ดูแปลกดี นี่ แต่หาที่ยังไม่เจอ อันนี้ก็เหมือนกัน หาที่ก็ยังไม่เจอนะฮะ ก็เลยวันที่ สิบห้า พอดี นะครับ ก็เปลี่ยนแนวแล้วกัน เนาะ เปลี่ยนแนวมา อ่า เขาเรียกอะไรนะ มาคำนวณตัวเลขกันดีกว่า <laughs> มาคำนวณตัวเลขกันดีกว่า ท่านผู้ชมทั่วโลกนะครับ อ่ะ สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ พรุ่งนี้วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ อ่ะ ลมเข้าหน่อยนะ อดทนหน่อย เดี๋ยวเรามีกระดาษ เออ เดี๋ยวก่อน เราต้องจะวางถังก่อน แฟบ อ่า นะฮะ ฟึบ เรามาทำเป็น เขาเรียกอะไรนะ คำนวณ เออ คำนวณเป็นตัวเลขไหม ชัดไหม เออ ชัดอยู่เนาะ นะครับ อ่า เราคำนวณนะครับ ตัวเลขให้โชค เออ ถือว่าเป็นตัวเลขให้โชคหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ทราบ <laughs> นะฮะ เอ้า อย่าทำเป็นเล่นไปนะ นะฮะ เดี๋ยวเผื่อ โดนเข้ามาจังๆนี่ ไม่แน่นะ นะครับ กับตัวเลขมงคลสลับสไตล์ร้ายสาระนะครับ วันนี้ใครยังไม่มีตัว เออ ใคร คือความฝันเนี่ย มันก็ฝันกันทุกวันนะครับ ผมก็ฝัน อ่า ผมก็ฝันทุกวัน นอนทุกวัน ฝันทุกวัน ก็ไม่รู้ว่าจะแปลเป็นยังไง มันคงจะได้แบบเป็นตัวเลขที่แบบว่า อ่า หลายตัวนะฮะ ตั้งแต่ ศูนย์ อ่า ศูนย์ ศูนย์ จนถึง เก้าเก้า นู่นแหละนะฮะ มันหลายตัว เพราะฝันทุกวันเลยนะฮะ สิบห้า วันก็ฝันทุก สิบห้า วันเลย นะฮะ อันนี้เรามาเอาแบบว่า สูตร <laughs> สูตรลึกลับ เออ สูตรลึกลับกินตับตัวเองนะฮะ เออ รับรองถูกแน่นะฮะ แต่จะถูกกินหรือถูก <laughs> รางวัลนี่นะฮะ ก็ว่ากันไปอีกที อ่ะ วันนี้เป็นคลิปแบบ อ่า เขาเรียกกันนะ คลายเครียด คลายเครียดนะฮะ เพราะว่าดูแต่พระบางทีก็ เนาะนะฮะมันก็จะเซ็งๆหน่อย นะครับวันนี้ก็มาดูแบบว่า เป็น อ่าขำๆนะฮะเออแนวทางเออแนวทางทายเล่นๆโอ้ นะฮะเป็นแนวทางทายเล่นๆสำหรับ อ่าผลสลากวันที่สิบหกนะครับสิบหกกุมภาพันธ์นะครับนี่หนึ่งหก ชัดไหม ผมต้องยังไงอีก ต้องซูมไหม อ่าหนึ่งหก ลมแรงหน่อยนะฮะสิบหกก พ หก เจ็ดนะครับ อ่าหกเจ็ดขึ้นเจ็ดค่ำอ่าเดี๋ยวกันนะ นี่นะเดี๋ยวกันนะเลขเด่นเลขเด่นเลขเด่นเลขดังเดี๋ยวก่อน อ่ะ ขึ้น ขึ้นนะฮะ เดี๋ยวขึ้นเท่าไหร่นะ ขึ้นเจ็ดค่ำ อ่าขึ้นเจ็ด ค่ำ เดือนสาม เดือนสาม ปี มะโรงหรืองูใหญ่ นะครับงูใหญ่ตรงกับ กับวันพฤหัสนะวันพฤหัสเราแทนวันพฤหัสด้วยเลขห้า นะครับแทนวันพฤหัสด้วยเลขห้า นะครับ อ่าเจ็ดค่ำเดือนสามนะครับแล้วก็ปีมะโรงนะครับ อ่าปีมะโรงนะครับ ก็ เราจะเอาตามกำลังวันกำลัง อ่ากำลังวันนะกำลัง เดือนแล้วก็กำลังปีปีมะโรง เดี๋ยว ชวดฉลูขานเถาะมะโรงเออมะโรงก็ห้านะฮะอ่ามะโรงก็แทนด้วยห้า ชึก เออมะโรงก็แทนด้วยห้า นะฮะจากนั้นนะฮะก็ เราก็จะดูเพราะมัน อ่าจะออกวันที่สิบหกกุมภาพันธ์มันตรงกับวันพฤหัสใช่ไหมฮะเราก็จะใช้ห้า เป็นตัวยืนนี่นะฮะ ห้ามาแล้วผมคิดว่านะจากการอ่าคำนวณ จากการคำนวณด้วยตัวเอง <laughs> เอ้าอย่าทำเป็นเล่นไปนะอ้าวห้านะฮะ เจ็ดค่ำ อ่าเจ็ดค่ำอ่าอาจจะมีเจ็ดเข้ามานะฮะเจ็ดเข้ามาจึ๊ก นี่เจ็ดเข้ามานะฮะเดือนสามอ่าห้าเจ็ดสามนะครับแล้วก็ปีมะโรงนะครับปีมะโรง ก็จะแทนด้วย ห้านะชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะโรงนะฮะห้านะครับมะโรงห้างูใหญ่ เก้าแล้วก็ อ่า แทนเลขเจ็ดงูก็จะแทนด้วยเลขเก้า นะฮะงูก็จะแทนด้วยเลขเก้า กับเลขเจ็ด นะฮะเอานี่ เดี๋ยว ลมนี่เอ๊ะ นะฮะงูก็จะแทนด้วยเลขเก้าแล้วก็เลขเจ็ดไหมคอหวยเขา <laughs> คอคำนวณตัวเลขเขาแปลกันอย่างนั้นไหมนะฮะอ่านะฮะเราจะได้เป็น ห้า เจ็ด สาม ห้า เก้า เจ็ดทีนี้เลขตัวไหนเด่นใช่ไหมฮะเราก็จะได้เลขเด่นขึ้นมาเป็น อ่ามีห้า สองตัวใช่ไหมเราจะได้ห้ามาแล้วนะฮะห้ามาแล้วแล้วก็ เจ็ดมาแล้วนี่คือเด่นแบบว่าดูตามกำลังวัน อ่าตามกำลังวันนะฮะเราจะได้ห้า เจ็ดนะครับแล้วก็เป็นเลขเด่นนะฮะเออ นะครับแล้วก็จะเอามาใส่ก็จะมีนะฮะ อ่าสาม นี่มาแซม อ่า ห้าเจ็ดสาม แล้วก็ ห้า เจ็ด เก้าอ่าห้าเก้าเจ็ดห้าเจ็ดเก้า อันนี้คือ อ่า สามตัว สามตัวเด่นฟืดฟืด ฟืดนี่ จึ๊กอ่าจะได้แล้วว่าเลขเด่นก็คือ ห้านะครับแล้วก็ อ่า เจ็ดสามเจ็ดเก้า สลับกันเอานะฮะสลับกันเอาแล้วแต่แล้วแต่เพราะว่าห้ามันมาอยู่แล้วมันเป็นวันพฤหัสนะฮะสองตัวนะฮะสองตัวอ่าสองตัว เราก็จะได้เป็นห้าเป็นตัวยืนเพราะเป็นวันพฤหัสใช่ไหมฮะได้ห้าอยู่แล้วนะฮะได้ห้าอยู่แล้วปีมะโรงนะฮะ วันพฤหัสนะฮะก็จะเป็น ห้าห้าเลขเบิ้ลนะถ้าเลขเบิ้ลก็จะเป็นห้าห้าอ่า อ่าสองตัว สองตัวห้าห้าแล้วก็ เจ็ด เจ็ดนี่ย่อลงมาไหม อ่า แล้วก็จะเป็นนะครับ ห้า สาม สาม ห้าเออแล้วก็ ห้า เก้า เก้า ห้า อ่านี่ ก็สลับกันเอา นี่ ห้ามานะฮะ เดือนสามเดือนสาม อ่ะตัวเลขก็จะอยู่ประมาณ ถอดมาประมาณนี้ที่เลขน่าจะเข้านะฮะน่าจะเข้าตาม กำลังวันกำลังวันวันค่ำนับค่ำแบบ อ่าแบบอะไรนะสุริยคติเออจันจันทคติก็คือเจ็ดค่ำอะไรอย่างเงี้ยนับตามสุริยคติจันทคติแล้วก็ อันนี้จันคตินะฮะสาม นะฮะเดือนสามถ้าเป็นกุมภาพันธ์มันก็เป็นเดือนสอง อ่ากุมภาพันธ์นับแบบอันนั้นก็เป็นเดือนสอง นะฮะมกรากุมภานะฮะอันนี้สามนะฮะแล้วก็ ปีมะโรงนะฮะห้าแล้วก็เก้าแล้วก็เจ็ด เลขตัวเลขเหล่านี้นะฮะผมคิดว่านี่ความคิดผมนะ <laughs> เอาเป็นแนวทางเอาเป็นแนวทางโม้ไงไร้สาระก็ต้องโม้นะฮะ ไร้สาระก็ต้องโม้นะฮะก็เป็นตัวเลขก็จะอยู่ประมาณนี้ห้าเจ็ด สามห้าเก้าเจ็ด แล้วก็มีสองหน่อยนิดๆสองหน่อยนิดๆอ่ะเราก็จะถอดมา เด่นเด่นจึ๊กก็จะประมาณนี้สามตัวสองตัวที่เหลือ ชอบอะไรจะจับใส่ยังไงก็อยู่ประมาณนี้นะฮะอันนี้คือเราคำนวณตาม อ่า คำนวณตามกำลังวันเออคำนวณตาม กำลังวันนะฮะทีนี้ก็มาคำนวณตาม ดวงดาว ดวงดาวบนฟ้า นะฮะ อ่ะปัดโทษเจ้าคือเก่งปานนั่นแถวนี้ <laughs> เราจะคำนวณตามดวงดาวนะฮะดวงดาวเราจะวางลัคนาลัคนาเนี่ยนะฮะ อ่าวางตามดาวจรดาวจรบนท้องฟ้าเนี่ยฮะลัคนาลัคนาดาวโลกนะฮะหรือลัคนาดาวโลกหรือเมืองหรือเมืองหรือกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยเขาจะวางไว้ที่ราราศีเมษนะฮะ ชึก ชึกจะขีดอย่างนี้ ชึก ชึกแล้วก็จะแบ่งงี้ ชึก ชึกอ่าลัคนา เออลัคนาลอลิงแต่เขียนเหมือนเขาไม่เป็นหรอกเอาเป็นว่าเข้าใจกันว่าลัคนา นะเขาจะวางดาว โลกมันจะวางไว้อย่างนี้ อ่าปึ๊บอย่างนี้ ทีนี้ ตะนุกระดุมพระสหัชชะเออไม่เป็น <laughs> ปัตตานิรู้แต่ว่าดาวจรนะทุกวันนี้นะฮะดาวกระดุมพระเนี่ยมันก็จะมีเลขศูนย์ลอยฟึบตรงนี้ กระดุมพระก็คือการเงินนั่นแหละ นะฮะวินาศนะฮะวินาศเลขแปด อ่าราหูนะครับ ย้ายจากเมษอ่าตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้อะรู้แต่ว่าเนี่ยตอนนี้มาอ่าเขาเรียกว่าจรมาอยู่ที่ภพมรณะคือราศีมีน นะฮะ ราศีมีน อ่ามรณะลาภะมรณะอ่าลาภะทีนี้ก็เป็นลาภะก็คือลาภนั่นแหละโชคลาภนั่นแหละในด้านต่างๆก็คือมีหนึ่ง สี่ แล้วก็เจ็ดนะฮะหนึ่งสี่เจ็ดอ่าลอย ลอยเขาเรียกว่าอะไรนะจรเออไม่ใช่ลอยจร นะครับจรมาที่ อ่าเรือนลาภะนะฮะจรมาที่เรือนลาภะส่วนเรือนกัมมะ ก็จะเป็น อ่าสามหก ส่วน อันนี้นะฮะเมษ นะฮะอ่าตนุหรือเมษเนี่ยนะฮะ ก็จะ สองห้า เก้า เออสองห้าเก้าจะอยู่ตรงนี้อยู่เมษนะฮะ ก็ ดูยังไงเออผมก็ไม่เป็นหรอกแต่ตามที่ดูนะคิดง่ายๆเลยหนึ่งก็คือกระดุมพระก็คือการเงินคือความเปลี่ยนแปลง นะฮะความเปลี่ยนแปลงคือดีร้ายสลับร้ายดีเปลี่ยนแปลงเออเขาเรียกว่ามฤตยูนะฮะมฤตยูอาจจะมีศูนย์ในกระดุมพระ แต่ว่าศูนย์ก็ไม่ใช่ว่าจะทุกงวดหรอก นะฮะแต่ว่ามันเข้ามาในเรือนกระดุมพระเนี่ยเป็นหมอดูเหมือนเหิงเจ้าวะที่ <laughs> อ่ะนะฮะกระดุมพระมันจะมีมรณะเออมันจะมีไอ้ มฤตยูเข้าไปอันนี้ก็ เนาะมันยังไม่มีคือตั้งเจ็ดปีอ่ะมัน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 สถิตตั้งเจ็ดปีนะฮะ จรมาสถิตเจ็ดปีตอนนี้เขาได้ปีกว่าแล้วใช่ไหมเอออันนี้ก็เอาแล้วแต่ใครชอบนะจะมีศูนย์มาถ้าเป็นกระดุมพระ แต่ถ้าเป็นเรือนลาภะเนี่ยเห็นไหมฮะ ลาภะเห็นไหมกัมมะลาภะมรณะเอ่อกัมมะลาภะมรณะเอ่อตนุกระดุมพระสหัชชะอะไรก็ว่าพันธุอะไรวินาศอะไรก็ว่ากันไปเอานะฮะ ก็ เราจะดูที่เรือนลาภะตอนนี้มี มีดวงดาวจรมาที่ลาภะก็คือหนึ่ง พระอาทิตย์นะฮะสี่คือดาวพุธ นะเจ็ดก็คือดาวเสาร์นะดาวเสาร์สถิตสองปีครึ่ง อ่ะตอนนี้ในเรือนลาภะเนี่ยนะฮะก็จะมีหนึ่งแล้วก็สี่ เจ็ดนะฮะ ส่วน ในตัว ตัวแทนของโลกนะฮะก็จะมี ตัวในแทนของโลกนะฮะที่ที่จรมาสถิตเนี่ยนะฮะก็จะมี สอง ห้า เก้าอ่าสองห้าเก้าดังนั้นตัวเลขที่มีอิทธิพลนะฮะตัวเลขที่มีอิทธิพล ตัวเลขที่มีอิทธิพลของโลกณปัจจุบันนี้นะฮะเพราะว่ามาสถิตตรงราศีเมษก็คือดาวโลกนะฮะก็จะเป็นเลข สองนะฮะเออเป็นเลขสองเป็นเออเดี๋ยว เป็นเลขสองเป็นเลขห้า เป็นเลขเก้า นะครับส่วนสถิตลาภะ ก็จะเป็น หนึ่ง สี่ เจ็ด นะครับทีนี้ก็จับคู่เอาเนี่ยหกตัวเนี่ยเออถ้าชอบศูนย์มาด้วยก็ไม่เป็นไรเพราะมฤตยูก็จะอยู่ในกระดุมพระแต่มันเป็นดาวแห่งการทำลายล้างดาวเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าเป็นเด่นๆ ของอิทธิพลที่มีต่อโลกก็คือจะเป็น อ่า สองห้าเก้า นะครับสองห้าเก้าก็จับคู่เอาว่า จะเอา นะฮะ อ่า สองสี่ หรือไม่อ่าก็จับคู่เอาในตัวเลข อ่าประมาณนี้ นะฮะแต่ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวเลขที่ ที่ อ่าเดินเป็นหลักในลาภะก็คือจะมีเจ็ดมีหนึ่งมีสี่นี่แหละนะฮะหนึ่งสี่เจ็ด อ่าหนึ่งสี่เจ็ดในเรือนลาภะแต่ดาวที่มีอิทธิพลต้องวิ่งมาแน่เนี่ย มันก็ต้องเป็น สองห้าเก้าอาจจะเป็น สอง อ่าสี่ เจ็ดนะครับ ห้า อ่าห้า อ่าหนึ่ง เจ็ดอ่าสลับเอานะฮะหรือนะฮะ เก้า เอ่อเก้า ห้า เก้าห้าห้าเก้าเจ็ดเออห้าเก้าเจ็ดห้าเก้าเจ็ดเออหรือเก้า หนึ่ง สี่อะไรประมาณนี้ก็สลับเอานะครับแต่ดาวที่มีอิทธิพลใน ในหน้าช่วงนี้ที่ว่าเนี่ยเห็นว่ามันจะตรงกับอันนี้เลยห้านะฮะห้าแล้วก็เก้าปีมะโรงนะจะตรงกันเลยนะฮะที่มีอิทธิพลต่อโลกก็คือเมษก็คือเป็นดวงของโลกแล้วก็เป็นดวงของ กรุงรัตนโกสินทร์เออเขาจะวางไว้เมษอ่าแต่ ทีนี้ ก็ดาวที่ ลอยสถิตในลาภะจรมาลาภะปัจจุบันก็หนึ่งสี่เจ็ดนะฮะก็จะประกบคู่กันเอามาเป็นประมาณนี้นะฮะก็จะเป็น อ่า สองหนึ่งบ้างเออสองเจ็ดบ้างสองสี่บ้างนะฮะห้าสี่บ้าง เก้าหนึ่งบ้างอะไรบ้างก็สลับเอากันแค่แค่ตัวเลขหกตัวนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกก็ ไปจับคู่กันเอาแล้วก็เลขศูนย์ก็คือมฤตยูก็แล้วแต่จะเอาใส่อาจจะเป็นหนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์เก้าอะไรก็ว่ากันไปมฤตยูสถิตอยู่เจ็ดปีเออ เจ็ดแปด ปีนู่นแหละ นะฮะอันนี้ก็จะเป็นเลขเด่นที่ผม ไปดู <laughs> ไม่ใช่ไปลอกเลียนแบบเขาเขามานะเนี่ยเอออาจจะไม่ตรงนะอืมอาจจะตรงสำนักสำนักอื่นเขาให้กันหลายตัวไหมผมให้อยู่ ผมคำนวณไม่ใช่ผมให้ผมคิดว่าคำนวณมันจะมา หกตัวนี้แฟบแฟบแฟบ อ่าหกตัวนี้หนึ่งสี่เจ็ด สองห้าเก้าก็จับคู่กันเอาอ่าจับจับยังไงก็แล้วแต่ นะฮะส่วน เลขที่เป็นกำลังวันนะฮะก็พูดไปแล้วนะครับว่าวันพฤหัสขึ้นเจ็ดค่ำเดือนสาม อ่าปีมะโรงนะครับปีมะโรงก็แทนด้วยห้าแทนด้วยเก้าแทนด้วยเจ็ดเพราะเป็นงูใหญ่งูใหญ่ก็แทนด้วยเก้าด้วยเจ็ดนะครับก็จับคู่กันเอา เลขก็จะประมาณนี้ห้าเจ็ดสาม ห้าเก้าเจ็ดอ่าห้าเจ็ดสาม ห้าเจ็ดเก้า อ่าก็จับคู่กันเอา ก็จะ เป็นตัวเลขที่นำมาวิเคราะห์เออจาก ดวงดาวนะครับจากกำลังวันนะฮะเออจากวันที่จะออกก็คือวันพฤหัสที่สิบหก อ่ากุมภาพันธ์หกเจ็ดใช่ไหมฮะ อ่านะฮะชอบตัวไหนนะฮะก็ลองอ่าไปคำนวณนะฮะดู <laughs> ลองทายดูนะฮะว่าจะทายถูกไหมเออนะฮะลองทายดูนะไม่ซื้อก็ได้ไม่ได้สนับสนุนให้ อ่า ให้ให้อย่างนี้นะฮะแต่ว่าให้ลองไปทำอ่า คิด <laughs> คำนวณลองทายเล่นๆดูว่า นะฮะจะจะมีตัวเลขเหล่านี้ในในผลรางวัลอ่าสองตัวสามตัวไหมนะฮะในผลรางวัลสองตัวสามตัวนี้ไหม นะฮะก็ลองไปคำนวณดูว่าเออลองไปทายๆเล่นๆว่า นะฮะ ไร้สาระวันนี้ <laughs> ไร้สาระก็คือไร้สาระแหละไม่มีสาระหรอกนะฮะ ไร้สาระในคลิปนี้นะฮะเออคลิปวันที่ลงวันที่สิบห้าล่วงหน้าหนึ่งวันนะฮะ ดูที่ว่าวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดนะครับตัวเลขนะฮะ อ่าเหล่านี้นะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเหล่านี้ นะฮะจะ อ่าออกไหมเออจะมีความใกล้เคียงไหมนะออกออกแปลว่าพี่น้องนะฮะนี่เห็นไหมตามกำลัง วันเดือนปีนะฮะแล้วก็กำลังอ่าดวงดาวที่ จรสถิตณ อ่าภพต่างๆนะฮะณภพต่างๆของท้องฟ้าเนี่ยนะฮะเออ ต่างๆเนี่ยนะฮะจะเป็นยังไงนะอันนี้คือ อ่า กัมมะเนี่ยมันจะมีเลขสามเลขหกอืม อังคารราหูอีกคู่อย่าดูเบาเนี่ย <laughs> ไปท่องมาจากไหนอีกนะฮะไร้สาระนะฮะเอาดูที่ว่าจะเข้าไหมระหว่างตัวเลขกำลังวันนะฮะกับดวงดาวที่จรบนท้องฟ้านะครับก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้เอาแคปหน้าจอไว้นะครับดูแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างเอาดูแล้วคอมเมนต์นะฮะเออเป็นตาอันอันอันออกอันใกล้เคียงน้ำเพิ่นบ่หรือสิออกแปว <laughs> ออกแปวซะเนาะเนาะ <laughs> เอาใครยังไม่มีตัวเลือกนะฮะใครยังไม่มีตัวเลือกในการอ่า อ่าเสี่ยงกับสลากอ่าสลากรัฐบาลกินแบ่งนี่แหละนะฮะใครยังไม่มีตัวเลือกนะฮะเกี่ยวกับอ่าสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็ลองไป อ่าพินิจพิจารณาดูนะครับว่าอ่าไร้สาระหรือสิ่งที่ผมเขียนมาเนี่ยมี <laughs> มีความน่าเชื่อถือขนาดไหนมีหัวเราะด้วย <laughs> ไม่เคยทำนะไม่ว่าจะทำคลิปอย่างนี้นะผมจริงผมผมเวลาผมเสี่ยงสลากกินแบ่งเนี่ยผมก็จะใช้การดูกำลังวันนี่แหละแล้วก็ดวงดาว นะฮะ ซะส่วนมากในการเสี่ยงเพราะว่าเอาความฝันเนี่ยมันไม่ได้ความฝันฝันทุกวันมันมาแปลความฝันทุกวันมันก็ อ่า เขาเรียกอะไรมันก็ หลายตัวนะฮะเอาแบบว่าเอาแบบนี้แหละนะฮะความเลขที่มีอิทธิพลต่อแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีนะครับแล้วก็เลขดวงดาวที่มีอิทธิพลในแต่ละ ในแต่ละรอบในแต่ละงวดก็เอามาพินิจพิจารณาว่าควรจะ เลือกตัวเลขไหนในการ ลุ้นรางวัล รัฐบาล นะครับผมก็ลองไป พินิจพิจารณาดูนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย นะครับผมอ่ะนะครับสำหรับรายการไร้สาระนะครับวันนี้ก็ อ่าคือ พระเนี่ยก็ยังคือลงแต่พระก็เดี๋ยวเซ็งเนาะก็เปลี่ยนบรรยากาศมาดูเป็นอย่างอื่นบ้างนะครับมาเป็น อ่าอะไรต่างๆบ้างพูดคุยเป็นเรื่องต่างๆบ้างนะครับอ่ะมันก็ไม่มีประโยชน์หรอกมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรอกเรื่องพวกนี้แต่ว่า ก็เอาไว้เป็นเขาเรียกทำเป็นพอได้ทำเป็นแนวทางเป็นใครที่คิดไม่ออกนึกไม่ออกก็ลองอ่าดูไปนะครับว่าเผื่อนะเผื่อถูกใจแบบสไตล์แบบผมเนาะนะครับอ้าวโอเคนะครับเจอกันนะฮะคลิปหน้านะครับพรุ่งนี้ก็ สิบหกกุมภาพันธ์หกเจ็ดก็ขอให้โชคดีมีชัยนะครับมีลาภกันทุกคนนะครับ เออมีลาภกันทุกคนนะครับ อย่างน้อยๆก็ต้องได้ลาบหมูนะถุงละสามสิบบาท <laughs> ลาบไก่บ้างลาบเป็ดบ้างเออ <laughs> มีแน่ๆแหละลาบเนาะนะฮะก็ขอให้โชคดีมีชัยนะครับมี สุขภาพแข็งแรงมีเงินทองใช้แล้วก็ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีในวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ด ด้วยกัน ทุกคนนะครับเอาโอเค นะครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ